อยู่มาวันหนึ่ง พระโยคี เข้ายานสำรวมอยู่บนกุฏิ เจ้าหนูน้อยสุสาคร หนีพระเจ้าตาลงไปเล่นน้ำพบปลาเข้าไปไล่ปล้ำ จับขี่ไปกลางทะเล พอดีไปพบม้าตัวหนึ่ง หน้าเหมือนมังกร แต่กีบและตัว ของม้า มันเป็นม้า หางเป็นเหมือนอย่างพญานาค รูปร่างล่ำสันแข็งแรง ดำมิดหมีทีเดียว เจ้าหนูสุสาครชอบใจนัก กระโดดเข้าจับ ไอ้เจ้าม้ามังกรหากลัวไม่ ตรงเข้าสู้อย่างแข็งแรง ส่วน คาบสุสาคร แล้วจะเอามาขย้ำกิน สุสาครดิ้นหลุด กระโดดขึ้นหลังม้ามังกรสะบัดหลุด สุสาครกระเด็นหลุดก็ไปเกาะหางเอาไว้ ม้ามังกรก็หมุนสะบัดสวัดเวียง สุสาครก็กลิ้งไปตามเกลียวคลื่นแต่หายอมปล่อยหางไม่สู้กันจนกระทั่งพบค่ำ กลัวพระเจ้าตาจะตามมา สุสาครก็ฉลับ หลบขึ้นตลิ่งวิ่งไปยังกุฏิ พอไปถึงก็ตรงเข้าไปกราบแล้วก็บอกพระโยคีว่า พระเจ้าตา หลานไปเที่ยวเล่นเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้ประหลาดแท้ๆดำปิดปีทีเดียว หลานไปจับมันมันไม่ยอม สู้กันอยู่จนกระทั่งค่ำหลานจึงหนีมันมาจ้ะ ตัวอะไรวะไอ้หนู ปลากระมังวะ ไม่ใช่หรอกพระเจ้าตา รูปร่างมันชอบกลจ้ะ อ่าอย่างนั้นตาต้องหลับตาดูก่อน ว่าแล้วพระโยคีก็หลับตาเล็งด้วยญาณ ชั่วประเดี๋ยวเดียวก็รู้ว่าที่แท้เจ้าสัตว์ประหลาดนั้นก็คือม้ามังกร มันเป็นม้ากับมังกร มันสมจรกัน ครั้นมีลูกออกมาหัวเหมือนพ่อ ตัวตีนเหมือนแม่ หางเป็นนาคตามพันธุ์ของพ่อมัน คิดว่าเจ้าม้าตัวนี้มันมีฤทธิ์มาก ถ้าเจ้าหลานน้อยสุสาครได้มันไว้ สำหรับขี่ไปตามพ่อก็จะดีทีเดียว ครั้นแล้วพระโยคีก็ว่า โอ้โห ไอ้ม้าตัวนี้เด็ดนักเจ้าหนูเอ้ย มันเป็นกระเทยเขี้ยวเพชร ถ้าเจ้าได้มันไว้ก็จะดีไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะมันเก่งกล้ามาก เจ้าจะได้ขี่ไปตามหาพ่อเจ้ายังไงล่ะ เอาอย่างนี้เข้ามานี่ ตาจะบอกมนเล่กระเท่สำหรับจับมันให้ได้ ว่าแล้วก็บอกมนให้สุสาครไปนอนท่องบนจนกระทั่งจำได้แม่นยำไม่ผิดเพี้ยน แล้วก็ลงหวายเสกไว้สำหรับผูกบังเหียน แล้วก็นอนท่องบนมนไปจนกระทั่งหลับ พอรุ่งเช้า สุสาคร ก็ฉวยหวายกระโดดลงทะเล จับปลาได้ตัวหนึ่งก็ขี่ว่ายไปจนกระทั่งมาถึงคลื่นใหญ่ มองเห็นม้า กระโดดลงจากหลังปลาตรงเข้าไปจับหนวดไอ้เจ้ามังกรก็ หวดด้วยหาง ทั้งกระโดดขบกัด สุดสาครกระเด็นหลุดพอตั้งตัวติดกระโดดเข้าจับหนวดขมวดลังไว้ แน่นเลย แล้วก็ เอาหวายสายสิญจน์สวมหัวทันที ด้วยเดชะเวทวิเศษ สุดที่ม้ามังกร จะต่อสู้ได้ ก็อ่อนกำลังลงอย่างฉับพลัน สุดสาครกระโดดขึ้นหลังแล้วอ่านมนต์ได้เจ็ดคาบ แล้วก็เป่าลงตรงหัวม้า สิ้นทุกหน ม้าก็กลับฟื้นคืนกำลัง และให้รักคนที่ขี่ราวกับชีวิตของตนเอง ทั้งขยับย้าย ตามความประสงค์ของคนขี่ด้วยความรัก สุสาครรู้ทีก็ดีใจนัก แล้วก็พาขึ้นไปยังเกาะแก้วพิสดาร ยิ่งควบยิ่งคล่องแคล่ว กระโดดโลดมาประเดี๋ยวเดียวก็ถึงศาลาพระอาจารย์ เห็นพระเจ้าตานอนพิงหมอน ถอนหนวดอยู่ ก็แกล้งควบอวดอยู่ไปมาพระโยคีหัวล่อแล้วก็บอกว่าเอ้ยอย่าควบมันนักหลานเอ้ย เดี๋ยวมันเหนื่อยพามันมานี่ดิให้ตาดูดิ สุสาครควบม้ามาตรงหน้าพระเจ้าตาแล้วก็ลงจากหลังม้ามากราบพระบาทพระโยคี มองดูเจ้าม้าประหลาดอยู่เป็นครู่แล้วหัวเราะคักๆไอ้นี่มันแปลกแท้ๆเว้ย ตัวเดียวมันมีหลายพันนัก กำลังมันมากเหมือนยักษ์มารทีเดียว กินคน กินปูกินปลา กินไม่ได้ กินไปทุกอย่าง เขี้ยวมันเป็นเพชรเกล็ดมันเป็นนิลลิ้นมันเป็นปาน อย่างเนี้ยต่อให้เอาขวานฟันก็ไม่เป็นไร เจ้าได้ม้าตัวนี้ว่าจะพ้นภัยมีความสุขความเจริญ เองปล่อยมันเถอะเองไม่ต้องไปผูกมันหรอก เพียงแต่เรียกมันมันก็จะมาหาเองแล้ว ว่าแล้วพระโยคีก็เรียกให้สุสาครขึ้นไปบนศาลาแล้วก็บอกว่า หลานเอ้ย เจ้าน่ะมันไม่ใช่คนธรรมดาสามัญ พ่อของเจ้านั้นเป็นกษัตริย์ เจ้ามันเป็นพงเผ่าเหล่ากอกษัตริย์เหมือนกัน เมืองของพ่อเจ้าชื่อกรุงรัตนา จากบ้านจากเมืองมาอยู่กับตาที่นี่หลายปีทีเดียว เพิ่งจะโดยสารเรือคนอื่นเข้าไปเมื่อปีจอนี้ เดี๋ยวนี้ ปีชวดศกแล้ว เจ้าเกิดมาได้สามปีเจ้าอยู่กับตาที่นี่ก็มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ควรจะติดตามหาพ่อเจ้าให้พบ จะได้สืบสุริยวงศ์พงกษัตริย์ต่อไป พ่อของเจ้า ชื่อพระอภัยมณีจำไว้ สุสาครฟังพระเจ้าตาเล่าก็สงสารพระบิดาเป็นอย่างมาก เดินทาง ไปกลางทะเลจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่รู้เลย เป็นลูกท่าน ทิ้งท่านไปซะ มันก็น่าละอายนัก อย่ากันนั้นเลย จะอย่างไรก็ต้องลาพระเจ้าตาไปตามหาพ่อให้ได้ ก็จึงว่ากับพระโยคีว่า หลานน่ะ จะไปลาพระเจ้าตาไป แต่ตำแหน่งที่พระบิดา หลานไม่รู้อยู่ไหนเลย พระเจ้าตาโปรดช่วยบอกหลานด้วยเถิด ไปเถอะหลานเลย เรื่องกตัญญูเป็นเรื่องของคน แถวทาง กลางย่านที่หลานจะไปนะมันไกลเหลือเกิน พ่อของเจ้าน่ะ ไปกรุงผลึก เป็นมณฑลอยู่ทางทิศพายัพ อายุพ่อเจ้าอ่ะไม่แก่ไม่หนุ่มหรอก อายุสัก ยี่สิบเก้าเข้าสามสิบ ทางที่จะไปเนี่ยมันมีผีดุเยอะแยะ ตาจะให้ไม้เท้าสำหรับเอาไว้กันผีด้วย พระโยคีหยิบไม้เท้ามาให้ แล้วก็เล่าบอกคาถาอาคมป้องกันผีเอามาให้กับสุสาคร แล้วเอาปิ่นทองของพระอภัยมณี ปักไปที่ผมของหลานแล้วก็กำชับว่า พ่อของเจ้า เห็นเข้าก็จะจำได้ ว่าเจ้าน่ะเป็นลูกเขายังไงล่ะ และอีกอย่างหนึ่ง หนทางกลางพายกลางน้ำมันมีอันตรายเพราะฉะนั้น ตาจะให้เจ้าแต่งตัวเป็นโยคีเหมือนตา พระโยคีก็เอาหนังเสือ มานุ่งห่มให้กับสุสาคร ผูกชฎาฝนแก่นจันทร์ แล้วก็เจิมมหาอุณาโลม เจ้าสุสาครก็นั่งพระเพียบเรียบร้อยเหมือนเณรน้อยหน้าจูบนักหนาแล้วพระโยคีก็ว่าต่อไปว่า เอาละ คราวนี้ก็ไปลาสีกาโยมเขาซะ ค่อยพูดค่อยจาขอเข้าไป น่าสงสาร ฤาษีสุสาครน้อยยิ่งนัก คันรู้ว่าจำจะต้องจากพระเจ้าตา และก็แม่ไป ก็อะไรร้องไห้น้ำตานอง เข้าไปกราบเท้าพระเจ้าตาแล้วก็บอกว่า หลานจะกราบลาไปหาพระชนนี พระเจ้าตาอย่าทิ้งแม่หลานนะ ช่วยดูแม่หลานด้วย จะเจ็บป่วยอย่างไร หรือจะเป็นจะตายยังไงพระเจ้าตาก็ต้องช่วย หลานไปพบพ่อแล้วก็จะรีบกลับมาหาพระเจ้าตากับ ทางเสด็จแม่ให้ได้ พระโยคีเองก็สงสารจนน้ำตาไหลเหมือนกัน เพราะเคยเลี้ยงรักสุดนครเป็นกำลังจึงบอกว่าเอ็งอย่าเศร้าไปเลยหลานเอ้ย เรื่องแม่ของเจ้าน่ะตาจะช่วยดูแลให้ไม่ต้องตกยากลำบากยากแค้นอะไรเลย เจ้าจงหักจิตหักใจซะ แม่ของเจ้าอยู่กับตาแล้วไม่เห็นมีอะไรจะต้องน่ากลัว ขอให้เจ้าจงไปตลอดรอดปลอดภัย ศัตรูทำอะไรเจ้าไม่ได้เลย สุนทรกราบพระบาทโยคีน้ำตาอาบ อุตส่าห์ฝืนสะอื้นให้ถือไม้เท้าแข็งใจจูงมามังกรมาถึงเงื้อมเขา เห็นโยมตื่นอยู่ นางเงือกเห็นลูกน้อยผูกชฎา สำรวมเดินมาราวกับมหาสิทธาจารย์เช่นนั้น ด้วยความดีใจก็ยกมือไหว้พระดาบสน้อยแล้วก็บอกว่าอุ้ยตายลูกแม่ ดูสิ แต่งเครื่องหนังเสือดูงามเหลือเกิน จะอดนมบวชเป็นสมภารหรือไงจะลูก แม่อนุโมทนาสาธุด้วย มุนีน้อยนั่งลงใกล้แม่ พอบอกแม่แล้วก็สะอื้นให้ ไม่กล้าเอ่ยปาก จนกระทั่งตัดสินใจบอกว่า ที่ฉันมาบรรพชาในวันนี้ ก็จะถวายเป็นกุศลให้โยมด้วย พระอัยกาเล่าให้ฉันฟังว่า พ่อของฉันตกยากมาจากเมืองไกล พลอยโดยสารเรือสำเภาเข้าไป ไม่รู้เป็นตายย้ายร้ายดียังไงพอไปถึงเมืองหลวง หรือไม่ถึงก็ไม่รู้ฉันก็จะมาขอลาโยมแม่เพื่อจะขอติดตาม ไปดูพ่อ ให้รู้จักท่าน หากเกิดทุกข์อย่างไรจะได้ทดแทนพระคุณท่าน สำหรับ โยมเงือกนั้นฉันฝากไว้กับพระฤาษีแล้ว พระโยมจงอนุญาตให้ฉันไปด้วยเถิด นางเงือกได้ฟังลูกว่าก็ใจหายวาบ ไอ้ครั้นจะหักห้ามไว้ไม่ให้ไป แล้วก็สงสารลูกเป็นกำลัง มองดูหน้าลูก อาลัยใจแทบจะขาด ร้องไห้พลางก็ว่าทูลหัวของแม่ เมื่อเจ้าจะไปแม่ไม่ห้าม สุดแต่ใจจะปรารถนาเถิด แม่สงสารแต่เจ้าไม่รู้แหล่งแห่งทางที่จะไป จะต้อง อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเคยกินนมแม่ทุกวันก็ต้องอดทั้งอายุลูกเราก็ยังย่อมเยาว์ เพิ่งได้สามปีเท่านั้น จะไป ตลอดรอดฝั่งได้กระไรหรือ ต้องลมต้องแดดเข้าจะต้องเศร้าสร้อย ทั้ง กล้วยอ้อยจะไปหาเอาที่ไหนกิน กันดารแดนแสนไกลพ่อไม่เคย จะหลงเลยรถเลี้ยว อยู่เดียวโดด แสนสงสารมารดาอุตส่าห์ถนอม จะสู้ผอมเผือดผิวจะหิวโหย เหมือนดอกไม้ ไกลต้นจะหล่นโรย น้ำค้างโปรยปลายต้องจะหมองมัว แม้ลาเลื่อย เมื่อยเหน็บจะเจ็บป่วยใครจะช่วยอนุกูลพ่อทูลหัว ทั้งผีสางกลางชลาล้วนน่ากลัว จะจับตัวฉีกเนื้อเป็นเหยื่อกิน สารพัดมัจฉาก็กล้าหาญ ในกลางย่านยมนาชลาสิน ทั้งคุธาวายุพัดนกหัสดิน เที่ยวโบยบินบนอากาศ ไม่ขาดวัน เห็นเดินหนคนเดียวจะเฉี่ยวโฉบ พิฆาตคาบเข่นฆ่าให้อาสัน หน้าใจหายตายเป็นไม่เห็นกัน แม่พันพันเพราะว่าเจ้ายังเยาว์วัย ถึงสิบรู้โบราณท่านเฉลย เหมือนไม่เคยฝึกสอน ด้วย อ่อนสัก อย่าจู่ลู่ดูถูกนะลูกรัก จงคิดหนัก หน่วงใจ ดูให้ดี สุทธครก็ว่ากับแม่ว่าข้อนั้นพระมารดาจะได้เป็นห่วงเลย หากพบผีสางกลางภัย ไม้เท้า พระเจ้าตาให้ไว้ยังมีอยู่ ทั้งม้าที่ฉันขี่นี้ก็เป็นม้าเขี้ยวเพชรเกล็ดเป็นนิลลิ้นเป็นปาน ทั้งพระอัยกาก็สั่งสอนฉันมาทุกอย่างเรื่องศัตรูหมู่ร้ายพระมารดาไม่ต้องกลัว สำหรับอาหารการกินนั้น ตามลำหม้อกอแก่งก็คงพอจะหาได้แต่ทิศทางที่พระอัยกาชี้ให้ ก็จะภาคเพียรไปจนได้พบ เสด็จพ่อ แม้ว่าฉันจะเป็นเด็กแต่ก็เป็นเหล็กเพชร จะช้อนเชิง ลำนำภูเขา ขุน ไปจนได้ นางเงือกได้ฟัง ก็ค่อยคลายหายเศร้าโศก เอาละ ถ้า พระโยคีช่วยด้วยแม่ก็เห็นว่าคงจะไม่เป็นไรแล้วเลยลูกแม่ค่อยวางใจได้ สำหรับตัวแม่นั้นไม่ต้องห่วงถ้าไม่พบได้พบว่าไม่พบพระบิดาแล้วก็ เออไม่ต้องกลับมานะลูกนะจงอยู่กับพระบิดาเถอะถ้าหากว่าลูกเป็นสุข เออถึงแม่จะตาย ก็ไม่อะไรตัวหรอก ถ้าหากเที่ยวไปไม่พบพระบิดา ก็จงกลับมาหาแม่แม่อยู่ที่นี่ไม่